สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบนะครับรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ นี่เบิ้งเอาเดอร์นั่นนะครับ ลูกค้าแฟนเพจเดินทางมาจบเงินสดให้เราอีกเช่นเคยนะครับ วีโก้คันงามนะ คันที่ลูกค้ามารับตัววันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า สี่ ประตูยกสูงโรงงานปี สองพันสิบ นะครับ ราคาเบาๆ ลูกค้าแฟนเพจเดินทางมาจากมุกดาหารนะครับนี่ ออกตัวไปแล้วไป ไปดีครับไปโซกหมานโซกหมานเด้อนี่นะครับ วีโก้คันงามนี่ครับ ออกตัวไปแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองมุกดาหารบวนะ <laughs> นี่นะครับ ดากแมบแมบไปอีกแล้วนี่แม่โอ้ยสะอ่อนเนี่ยสะอ่อนรถงามเนี่ยบาทเนี่ยนะครับนี่แม่ คุ้มมากนะครับน่ารักจริงนะนี่ลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับ เดินทางมาจากทุกสารทิศนะครับอ่าอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เดินทางมาซื้อรถกับเรานะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 จ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆ ราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ